28,000
ฟังบ่ผิดตัวนี้
28
28 28ได้แม่ลูกได้ ลูกแม่ยังดี
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สอง สูงกับประมาณ125ถึง30นี่แหละเนาะ
ครับ
หน้าตาแม่ หน้าตาลูกสาวคนนั่งเจ้าโคยืนอยู่นี่ครับหน้าตา 28,000 ลูกแม่ ลูกแม่ยังดี เอาเบิ่งเอา นี่แหละตามราคาตามสภาพนี่แหละพี่น้อง ท่านใหญ่กว่านี้ก็สิบ่ได้ราคานี่ แม่ลูกลูกตัวถึก 42,000ใกล้ๆนี่ละ แม่ลูก ลูกถึก โคมนี่เปิดไว้
77,000
77,000สูงหลายไปไหนครับท่าน
141 42
141นี่ครับผมนี่ ประกันทอง7 เดือน ทองผสมโตหรือผสมหลอดตัวนี้ ผสมโตจริงมา ทองโยนแล้ว นะครับนี่ สูงกับประมาณ130 35ประกันท้อง7 เดือนโอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ สำรวจอัปเดตราคาควายวันนี้ครับ ตลาดห้วยฝ้ายครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 24 ครับมิถุนายน พ.ศ. 2566 ครับ สำหรับท่านไหนที่ตามหาควายสาวน้อย ควายแม่ลูก ควายทองไปเลี้ยงครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอาไปเบิ่งราคาควายเหมือนกันครับมื้อนี้ แม่ลูกไอ้
เดี๋ยวมันขายอะไรอยู่แล้วครับ
เอาเบิ่งแม่ลูกต่อเลยจ่อๆใกล้ๆนี่ละ แม่ลูก ลูกเถิก โคมนี่เปิดไว้
77,000
77,000สูงหลายไปไหนครับท่าน
141 42ครับ
141นี่ครับผมนี่141 42แม่ลูก ลูกตัวเถิก 77,000แม่อันนี้เดี๋ยวลูกอีกตัวเหรอครับ
ลูกสามครับ
ลูกสามตัว นี่แม่ทับไม่หรอครับ
ครับแม่ทองครับ
แม่ก็ท้องล่ะห่วยคือท้องไว้บ้าเถอะท้องพ่อได้ครับ
สร้างอุดรครับ
สร้างอุดรโอ้เอา140ครับแต่ว่า 77,000ห้องไว้นะครับเบิ้งรอบทิศทาง ลำตัว ท้องจัก
รู้ที่ประจับ
เดือนแล้วครับ
3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนแล้ว โอ้นี่ลูกไส้เพิ่น เป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้นี่ใส่ดีตัวนี้ เบอร์โทรเบอร์ใดบาทนี่
จังหวะเด้อบัดเดี๋ยว
เออ จื่อเบอร์โทรว่าอะไรอีกเบอร์ไม่อีกหรอบ่เดี๋ยวนี้ เบอร์ใหม่ <laughs> จื่อเบอร์โทรว่าไดเอ้า ซื้อสองได้สาม
081ครับ
081
242
242
8018ครับ
8018
ครับ ห้อยสิงห์อุบลครับ
ห้อยสิงห์อุบลเฮา
ครับ
แม่ลูกครับแล้วก็ในทองอีกเป็นสร้างอุดรเนาะ
ครับ
ต้นนี้ตัวทองหรอบ่
สวัสดีครับ
ประกันทองไหนเลยอีกห่วยเอาแม่พี่น้องซื้อสองได้สามเลย นี่ลูกไส้ เพราะว่าในท้องมันก็ตรวจไว้แล้ว
77,000 77,000ครับแม่กับลูก 77,000
77,000ต่อรองได้นะครับตัวนี้ซื้อ2ได้3ครับ นี่โครงสร้างแม่สูงใหญ่ดี นี่ลูกไส้ เบิ่งลูกไส้มันครับลูกไส้จักเดือนอะไรนี่
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่า3 เดือนก็สมได้เลย แต่ว่าตอนนี้แม่ท้องให้แล้วสร้างอุดรเนาะ ครับเบิ่งเต้านม ใหญ่ยาวอลาดเลยโครงสร้างได้ครับ ขาดน้ำเลี้ยงเอา ไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาเอาอีกครับควายขาดน้ำเลี้ยงซื้อๆครับตัวนี้ โครงสร้างใหญ่ยาวอลาดเลยคุณ เอานี่แหละครับเพื่อมีผู้สนใจก็โทรมาต่อรองเอา แม่ลูกซื้อ2ได้3ประกันทองให้สร้างอุดร เอาไผกำลังตามหาควายแม่ไข่ ตัวนี้ไข่จักเดือนแล้วครับ ประกันทอง7 เดือน ทองผสมโตหรือผสมหลอดตัวนี้ ผสมโตจริงมา ทองโยนแล้ว นะครับนี่ สูงกับประมาณ130 35ประกันท้อง7 เดือนโอ้คลิปนี้ครับ บ่ผิดหวังเลยไผเบิงนะครับผมนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับตัวนี้ควายแม่ลูกก็มีควายทองก็มี ทอง7 เดือนประกันทองให้นี่ครับ เบิงนุ่มเบิงท้าย นี่ครับ พอไงเราก็สนใจอยู่ล่างมายามเบิง ราคาหลายแน่ครับนี่
55ครับ
55,000 ทอง7 เดือน
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
คุยกันได้ ลูกสองตัวครับ
ลูก 2ตัวโอ้นี่ใช้ดีตัวนี้จับได้ใบได้
โอ้โหอยู่
โหอยู่
ถือใจรถให้ได้ได้อยู่
ถือใจคุยกันลดให้ได้หลายอีกห้องไป 55,000โอ้เล็บก็เรียบร้อยแล้วเนาะงามดี
ครับครับ เรียบงาม เรียบงามเด้ธรรมศาสตร์เด้
เล็บดีเนาะ
มัน
55,000 บาทประกันท้อง
ครับครับ ครับตามตำนี้
ประกันบ้านประกันตำนี้ให้
ครับ
โอ้สูง 135ลูกที่2เบอร์ติดต่อครับ
ครับครับ ลูกที่สองครับ 064
064
1010346ครับ
11010
346ครับ
346
ครับ
ตาการเฮา
ครับ
นี่ ปากบักใหญ่กินเก่งๆโอ้ขาแข็งเกือบเรียบดี
อ่างไงกินเก่ง
ประกันเต้าหายบ่มีตำหนิหยัง
ครับครับ
ครับผมนี่ล่ะเอา
บ่ได้ใส่ที่ซอยให้ท่อนนะ
บ่ได้ใส่ซอยให้ <laughs> ซื้อซอยมาใส่ให้ นี่ครับลำโต ท้อง7 เดือนเด้อครับตัวนี้นี่ครับเพิ่นประกันท้อง7 เดือนให้เลย นี่ครับพ่วงหางช่วงท้าย โดยรวมกับเป็นไตเลี้ยงครับตัวนี้อ่างดีหนาดี
32,000
หนังซุ่มดี หนังซุ่ม หนาดีครับนี่ครับความเลือกของเพิ่น ท้องใหญ่ๆ เอาไปพัฒนาต่อได้อีกนะครับผม ไปออกลูกแล้วก็ไปพัฒนาต่อเอาสายเลี้ยงครับ หนาเลี้ยงแห้ง โอ้มือนี้ของงามครับมือนี้
ของงามมากเลย
ของงามมามือนี้ แม่ไข่กันบ่ครับนี่
แม่ไข่ครับแม่ไข่
ท้องจักเดือนแล้วครับ
7-8 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ7-8 เดือนเท่ากัน เมืองขาแข็งเกือบเรียบลูกที่ไหนครับนี่
แม่สาวลูกแรกครับ
สาวทองแรกเปิดราคาไว้
43ครับประกันท้อง
43,000ประกันทองให้
ประกันท้องกันตอนนี้ครับ
ประกันทองประกันตำนี้ให้43,000ครับฟังบ่ผิด สูงกับประมาณ135นี่ละ33ถึง35 43,000โอ้ ตัวนี้คือเป็นแต่เลี้ยงเลยพ่วงหางเป็นพัวเลยครับ จับเบิ้งได้จับเบิ้งครับบายเบิ้ง เบิ้งพ่วงหางเบิ้งพ่วงหาง โอ้ยนุ่มสีงามตัวนี้ นุ่มสี มาเป็นเฮ็ดปวก <laughs> นุ่มหานี่เพิ่นแถมมายา อันเพราะว่ามันแกงมาได้คือเห็ด <laughs> นี่ครับเบิ้งนุ่มครับนุ่มนุ่มนุ่ม
เอาจะว่าก้อนหมดพ่อ
นุ่มงามดี
ผู้ซื้อว่าก้อนหรอครับ
โอ้ยเป็นแต่เลี้ยงครับต่อเอาพอต่อเอา
ใจอยู่แล้ว ในใจว่าเอา
เพิ่น
ห้อง43ครับ
ห้อง43ต่อรองเอาพอ นี่ครับขาแข้งเกือบเรียบ ประกันทองให้
หางดอกหางขาโทขาถอนลงมาขึ้น
เป็นแต่เลี้ยงอีกแม่หนึ่งครับตัวนี้ สาวทองแรกพร้อม เอาตัวนี้ได้ความสาวความสด ความทองบุญทองแรกอีก โดยรวมก็งามดีได้เบื้องหน้าตาอีกครับรอบหนึ่ง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อขาแข็งเนื้อโอ้ เข้าสนามเธอแรกบ่อีหล่ะฮะ
เอาสนามเฉลี่ย
ถือว่านิสัยดีอยู่นิ่งดีอยู่ครับหน้าตาเพิ่น เบื้องขาแข็งเบื้องเอื้อบักเผาครับขาหน้าเปิดกว้างดี เบอร์ที่ต่อไปครับ
062ครับ
062
267ครับ
267
4941ครับ
4941
ครับผม
คันท่านพอแล้วเด้อนี่พอเราจอบปลาหวานอยู่ <laughs> นี่ครับคันท่านเพิ่น จอบปลาหวานอยู่ นี่นะครับเอาแม่ลูกสิท่อกันเหรอตัวนี้ ลูกเถิก
42,000ห้อง
เฉพาะแม่42,000เฉพาะลูกเหรอครับ
32
32,000ลูกเถิกเนาะพ่อเนาะ แม่ท้องจักเดือนเหรอพ่อ
5 เดือน
ท้อง5 เดือนประกันได้อยู่บ่พ่อ
ประกันได้
ประกันได้ คันเอาโยโคมเหรอพ่อหลายไหน
เอาโค้ง72,000
72,000คันเอาโยโคม ซื้อ2ได้3เหมือนกันแม่ก็ท้อง5 เดือนแล้ว นี่ลูกไส้เพิ่น หน้าตาขาแข็งสูงกับประมาณ130บวกครับ นี่ครับ มือนี้ควายเป็นตะเลี่ยงหลายโตครับหลายโตหลายคม นี่หน้าตาลูกไส้หน้าตาแม่ หน้าตา เดี๋ยวเบิ่งลำโตอีก นี่ครับถ่ายลูกไส้ถ่ายแม่ พ่วงหางช่วงท้าย พ่วงหางก็ดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ โอ้มอได้แล้วมาว่างระเบิดไว้ เพิ่นกำลังต่ออยู่ ต่อรองเบิ่งทั้งนั้น มื้อนี้บรรยากาศคึกคักครับนี่ ผู้เฒ่าผู้โอพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเลือกซื้อเลือกหาหลายโตครับ พอมีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ
มีอยู่ครับ
ฝากไว้นะครับ
093
093
071
ยังนะพ่อ
071
071
2871
2871อำเภอไหนพ่อ
ผู้จัดการ
ตะการเฮาได้ลูกยักตัวละพ่อแม่นี่
ลูกเดียวลูกที่สองในท้อง
อ๋อลูกที่สองในค่าทองเลย
ครับ
โอ้เกือบใหญ่ดีครับเล็บเพิ่นครับเบิ้งเล็บ ธรรมชาติเลย นี่ครับใจเย็นได้หลายข้างหลัง ครับเบิ้งลำโตเลี่ยมโต สูงประมาณ130 33ถึง35นะพ่อเนาะ
37อยู่ในแถบ
แม่นบ่เอา35บวกถึง37ครับ นี่ เอาโอเคครับพ่อ เอาเบิ่งต่อครับไผกำลังตามหา
แม่ครับผม
แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
เขาคือเปิดครับแต่คุณครับเบิ่งเอา ลูกแยกตัวแล้วครับแบบนี้
เขาบ่ตัวก็ว่ามันสี่นะ
ลูกสี่เนาะ
ครับผม
ครับก็สีแม่นความเขาอันละ
ที่สี่ครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกตัวที่สี่เอาหันไปใส่ละอีละ นี่ครับถ่ายลูกสาวเพิ่น จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
4 เดือนครับ
4 เดือนโอ้ ทรงลูกงามดีครับ
เขายังเหียนๆอยู่
เขายังเหียนๆอยู่ครับแม่ทับไม่หรือเปล่าครับเลือกขึ้นหรือเปล่า
มันมีค่อยเถอะคุ้มฝูงครับ
อ๋อบ่แน่ใจเนาะ
บ่ทันแน่ใจครับผมกับหลงก็ยังอ่อนนำเด้อครับ
ครับผม แม่ลูกลูกตัวแม่ เปิดราคาไว้
40,000ครับ
40,000พอดี
ครับผม
เอาไผงบน้อยๆครับงบบ่หลายแห้ง น่าสนใจอีกโคมหนึ่งครับต่อรองเอา แม่ลูกลูกแม่40,000พอดี นี่หน้าตาลูกสาวเพิ่นประมาณ4 เดือน ขาแข็งเกือบเรียบ แม่ก็สูงประมาณ130นี่แหละ แต่ว่าเขายาวดีเขางามดี พ่วงเขาเปิดดีเบื้องท้ายให้ครับ พ่วงหางช่วงท้ายนะครับ ถ่ายแม่ถ่ายลูก ถ่ายลูกถ่ายแม่ อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผม เบื้องหน้าตาแม่อีกเทื่อนึงอีก เบื้องปากเบื้องแขวยิ้มนี่ละ นี่เห็นว่ายิ้มให้ฟัง <laughs> ยิ้มพร้อมนี่ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจครับฝากเบอร์ติดต่อไปครับ
082ครับ753ครับ
082
753
753
5909ครับ
59
09ครับ
09อำเภอไหนครับ
อำเภอพิบูลครับผม
พี่บูล เอานี่แหละครับ อยู่อำเภอพิบูลนะครับเด้อท่านไผอยู่โซนนั่นนั่นส่งให้ฟรีเนาะ
ครับผม
ท่านไผอยู่โซนพี่บูลน่ะส่งให้ฟรีเลย เปิดราคาไว้
40,000
40,000พอดี นี่ ลูกสาวงามดี เอา นี่แหละครับไผมากระโทรมาต่อรองเอาเบิ้งแม่ไข่ครับราคาเบาๆ26,000 ท้องกี่เดือนละพ่อ
น้อง7 เดือน
7 เดือนล่ะ
7 เดือน
ห่วยนี่ครับ เอาไผมักควายทอง ราคาเบาๆครับ 26,000เอาไปกินน้อง ลูกแยกตัวละพ่อ
สองโต
ลูกสองตัว สูงกับประมาณ
ร้อยบ่เท่าเก่ากับ30
129นี่ละ <laughs> บ่129ก็130%เอาเบอร์โทรไปก่อนพ่อ
บนเบอร์โทรนะบน ผู้เสียไร
ผู้เสือไล่บ่พ่อครับเดี๋ยวเบิ่งควายนำนะครับผมตัวนี้ประกันทองให้6 เดือน7 เดือน เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อ
086
086
2433
2433
051
051นี่บอกรูปร่อนี่บอกคนจูง โอ้ซื้อไปยังไงรูปร่อ
เบลครับ
เบล โอ้ผู้จูงก็สมบูรณ์ดีคือกันเลยนี่ผู้จูงก็สมบูรณ์ควายก็สมบูรณ์นี่ครับ26,000เสือกตาแนมอีก <laughs> นี่ครับเอาประกันต้องไงครับ26,000นี่นะรูปร้อยนะผู้จูง สูงประมาณ129เด้อครับเด้อพี่น้องประมาณนี้นี่ครับผมเอามันครับผมโอ้ขาดลาดเลยครับแม่สาวตรวจแควอยู่บ่พ่อตรวจแควบ่พ่อ
เที่ยวคู่ครับเที่ยวคู่
แควคู่พอดีความสมบ่เรื่องไหน
บ่
ใกล้เลยดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้หน้าตาดีครับตาแต้มแก้มจ้ำเบื้องปากเพิ่นแม่สาวราคาอะไรนายพ่อ
คันว่าเขาว่าบ่พอหาเงินหรอกใกล้เนี่ย
40,000นี่บ่
48,000
48ใต้หาครับต่อรองเอาหน้าตาดีสูงนั้นนะครับตัวนี้วัดหรอบ่
ประมาณ
ยังบ่ได้วัดประมาณ135
นี่ละบางร้อยสาม
ประมาณ 135ครับหน้าตาขาแข็งเกือบเรียบ
เอาไปทิมมันเนี่ยไปหยัง
กี่เป็นแสนพุ่น
แต่กี่เป็นแสน <laughs> แม่งามๆเนี่ยเพื่อนว่าแต่กี่เป็นแสนโครงสร้างดีครับพ่อมันไล่มาทางนอกได้บ่มันอันนี้จักหน่อยแออัดจักหน่อยนะครับให้พ่อจูงเบิ่งทางนอกครับนี่ลำตัวยาวๆเหลืองหุยๆเลยเดินหน้าอีลาเดินหน้าลำยาวดีครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้าดีนะครับผมเดินหน้าอีลาเดินหน้านี่ครับต้นโตเพิ่นอันนี้เป็นลักษณะควายงามอยู่ครับแต่ว่าบ่เคยเข้าตลาดเบิ่งลักษณะเพิ่นยังตื่นเวทีอยู่นะครับลำโตนี่ลำโตเหลี่ยมโตสูงประมาณ135นะครับผมอาจจะบ่ถึงก็ได้สูสีบวกลบลำโตเปิดไป48,000เอาโดยรวมก็งามดีครับหน้าตาดีเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้จับได้บายได้เบิ่งได้บายดากเบิ่งนี่ครับเบิ่งถ่ายให้โอ้ได้พอเด้อโอ้ งามอยู่พ่อเพียงไหน
งามอยู่
ถือใจอยู่บ่ <laughs> ถ่ายเพิ่นแต่ว่าขนาดยังบ่เต็มปานใด
บ่ทันเต็มที่หรอก
ยังบ่เต็มที่ยังส่งสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่จักหน่อย นะครับกล้วยสาวหน่อยครับถ่ายเพิ่น ให้กินเต็มๆกันสิไข่ขึ้น ตอนนี้ยังบ่เต็มที่ปานใด มันยังบ่ได้อัดเต็มที่ เพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผมถ้าเพิ่นยังบ่ขายก่อน เบอร์โทรเบอร์ใดบ่นี่
092
092
292 5799
292
5799
5799ต่อรองได้หน่อยเนาะ48ครับนี่ต่อเอาครับต่อเอา เป็นแต่เลี้ยงอยู่ มองได้คล้ายอะไรก็จังโทรมายามเมืองเด้อพี่น้อง เป็นแต่เลี้ยงอีกแม่หนึ่งครับแม่สาวอายุจักเดือนหน้านี่
ประมาณ สิเข้า2 ปี
สีขาว2 ปี อีกบ่โดนก็สมได้ครับหนาดี เอานี่แหละครับ ควายงามเฮายังมีมาอยู่
เลขโทรของเพิ่นเด้อ
ครับพ่อเอาโอเคครับผม ตัวเถิก18,000เอาเบิ้งบักเถิก
500
18,500ตัวแม่ล่ะพ่อ ตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่19,500
ตัวแม่19,000ตัวเถิก18,000เอาหมอนี่ไปเฮ็ดจังไดน่ะไปดมเฮ็ดจังได <laughs> 18,000 19,000นะครับสูงกับประมาณ115ถึง120นะครับผมนี่ บักเถิกน้อยนะครับ บักเถิกน้อยกำลังหาวนี่ตัวแม่ครับแม่สาว พวกหางช่วงท้ายดีครับแม่สาวน้อย ควายกับประมาณปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
เออปีปลายปี
ปีปลายๆนะครับนี่หน้าตาแม่สาว นี่ครับ19,000ไผงบน้อยๆนี่ครับหมื่นปลายๆ
งบน้อย หมื่นปลาย
ต่อรองเอาไปเลี้ยงนะครับผม
ก็เอาไปเลี้ยง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ท่านเอายกคู่นี่รับไหนพ่อ
ยกคู่นี่ก็37,000
37,000คันเอายกคู่ต่อรองเอาจักหน่อย เบอร์โทรมีหรือบ่พ่อ
โอ้จื้อบ่ได้เลย
เลขโทรบ่มีเด้อพี่น้อง ต้องมาต่อรองเอา เพราะสั่นก็ไปวาลินพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละ
เออไปว่าเรียนพุ่นละ
ครับผมเอามันพ่อ
เออมัน
ครับผมนี่แหละครับผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
มาซาตั้ง
พูดไปบักลาไป นะดี ขายไปแล้ว3 ตัว มาสวยหลายคนมา <laughs> เหลือ5
เหลือห้า
นี่ครับเอา
สุดหลอดสุดหลอดบ่
รูปรอบ่ตัวนี้เอาเริ่มตัวนี้เลยพ่อ
ตัวมันนั่นเด้17,500ตัวนั้น
17,500ต่อไปพ่อ
ตัวนี้15,000
15,000
ตัวนี้ตัวละ14,000ตัวราคาเดียวกันตัวละ14,000
14,000เลยผู้ล้วนเลยบ่มื้อนี้
ล้วนมัดนี่มันนี่กินตลาดกินตลาดกันสิ
โอ้ จินตลากาฬสินธุ์ตัวนี้
15,000
15,000นอกนั้นผู้ล้วนตัวละ14,000อันนี้สายขุนเด้อใครอยากเอาไปขุนต่อนะครับตัวละ14,000รุ่นนี้ครับรุ่นเหมาะประมาณสูงประมาณ115ถึง120เนี่ยบ่เกินนี่10,000กว่าบาท เอาสายขุนเอาไปขุนเอา
สีมีหน้ามีไหนก็แม่ไป
นี่ โอ้นี่
เอาล่ะต่อไป
สายเถือกครับ
เอาแบบนี้11
โอ้นี่ รุ่น14,000 14,000นี่ราคาห้องเด้อครับบ่แม่นราคาขาย ต่อรองได้อีกนี่ครับถ่ายเพิ่น14,000 14,000 14,000
15,000
15,000 17,500เนี่ยตัวนี้
500
เหลือห้าตัวขายไปละสามมาว่าท่านเพิ่น โอ้นี่ บักรูปล้อไปดมก้นเขาอย่างนั้นนี่ คุณบักรูปล้อ ขาแข็งเกือบเรียบ นี่แหละครับทางหุ่นกำลังต่ออยู่ครับ นี่ยกแก่งเลย เอาเบอร์ติดต่อยังบ่ได้ เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อ เบอร์โทรเฮา
096
096
830
830
3422
3422
เจ๊กเจริญ
เจ๊กเจริญยนต์
ในน้ำ
แนะนำเจ๊กเจริญยนต์ <laughs> นี่ครับเอา ผู้สามตัวนั้นราคาเดียวกันเลย14,000ตัวแม่15,000ไอ้ตัวผู้ขวามือรูปรอดน่ะ17,500เอาเพื่อมีผู้มักสนใจสายขุนก็มีมา โทรยามพ่อเราเอานะครับผมนี่ คนหลายตัวมือนี่ สายเผือกบัดนี้ แม่กับลูก เอื้อยกับน้อง <laughs> แม่กับลูกราคาแล้วนะครับ
385
38,500เอาไปอันเลี้ยงเอาไปอนุรักษ์ไว้เอา ลูกแม่ย่างดี ลูกได้ยักเดือนละนี่ ลูกประมาณ2 เดือนครับ ลูกสาว นะครับแม่ สูงกับประมาณ125ในลูกยักโตเหรอครับแม่เพื่อนนี่ ลูกยักโตเหรอ ตัวแรกเลยบ่นี่ ลูกแรก ตัวนี้มันสิเสียเด้อครับเด้อหางมันอันนี้ <laughs> หางมันไอ้ขาว นะครับผมนี่ เพื่อมีผู้มักสนใจครับแม่ลูก เท่าไหร่นะราคา
38,000
38,500ลูกแรก ปานี้ตัวนี้เหรอครับ
ตัวนี้37,500
37,500
แม่ม่าน ประกันม่าน6 เดือน
มัน 6 เดือนแล้ว
แม่นครับ
ลูกที่ไหนครับตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง โอ้มือนี้แม่ม่านหลายโตครับมือนี้สูงกับประมาณ130นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ครับเบิ้ง ลำโตหนาดี อ่างดีนะครับ ขาแข็งเกือบเรียบ หางก็เป็นผัวดีขึ้นกัน ประกันท้องให้ พ่วงหางช่วงท้าย เบิ้งเอาเบิ้งคักๆเบิ้งซอยกันพี่น้องนี่ครับนี่ แม่ลูก แม่ม่านนะครับผม หลากหลายราคาให้เลือก ช่วงนี้ก็ยังน่าสนใจน่าเลี้ยงอยู่ครับ มีตัวงามๆเป็นตะเลี้ยง พูดหน้าตาเพิ่นเขาก็เปิดดี เอาฝากเบอร์โทรไว้ครับ
096
096
830
830
3422
3422
ครับผม
ตะการเฮา
ครับ
นี่แหละครับนี่ละทีมงานไกลๆกันกับป้าเจ๊กนี่แหละ โทรมาต่อรองเอา นี่แหละครับพี่น้อง สายควายเลี้ยงเฮาควายเลี้ยงควายขุนควายน้อย นี่ยกแก่ง แม่ลูกลูกตัวถึก 42,000นี่42,000 บาท ล่ำแม่ยาวๆอ่างๆจอยๆถือๆคนว่า นี่ หน้าตา 42,000 บาท ล่ำโตหน้าตา ลูกแยกตัวแล้วพ่อ
กล้วยลูก สามตัว
ลูกสามตัวนี่หน้าตาแม่เพิ่นปากใหญ่ๆ ขาแข็งเกือบเล็บ บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
โอ้มีครับม่านอีกต่างหาก
โอ้ มานี่ต่างหากวะนี่
ม่านอีกปีละลูก
ห่วยมาจักเดือนแล้วพ่อ
ม่าน3 เดือนนะครับ
3 เดือนแล้วสมตัวจริงมา หน้าตาห่วยซื้อสองได้สามอีกล่ะ โอ้คืออ่างครับเถอะ นี่ครับความอ่างความหยังเพิ่น
ประกันม่านนะครับ
ประกันท้องให้อีกนะครับพ่วงหางช่วงท้ายลำโต นะครับท้ายเพิ่น โอ้
ท้อง
นมซีอยู่บ่พ่อ
ท้องจริงๆ
นมซีพร้อมท้องอีหลีพร้อม
ท้อง
3 เดือนแล้ว
ท้องจริง
ครับผมเบิ่งยังไงพ่อคือว่าท้องจริงๆอ๋อนมมันซี
ๆหนุ่มมันสี
พูดครับนมเพิ่นโอ้ว่าแม่นเฮ็ดปวกเนาะวันนี้เนาะ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจครับ แม่ลูก
42,000ครับ
42,000 ประกันท้องให้อีก
ประกันท้องให้อีก
ซื้อสองได้สามนี่ครับ
นี่สองในสาม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
โอ้ยบัวละมาแล้ว
เบอร์โทรเบอร์ใดมานำ <laughs> ไปเอาอยู่วาลินง่ายๆครับ คันพอเราบ่ขายก่อน ไปเอาวาลินเด้อพี่น้องคันเพิ่นบ่ขายก่อนมื้อนี้อยู่ห้วยฝ้าย มายามเมืองก่อน นี่แหละครับ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจครับ เอาแม่ลูกอีกแล้วครับพี่น้อง
ลูกแม่ตัวนี้
ลูกแม่เปิดราคาไว้
28,000
ฟังบ่ผิดตัวนี้
28
28 28ได้แม่ลูกได้ ลูกแม่ยังดี
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สอง สูงกับประมาณ125 ถึง 30นี่แหละเนาะ
ครับ
หน้าตาแม่ หน้าตาลูกสาวคนนั่งโจโคยืนอยู่นะครับหน้าตา 28,000 ลูกแม่ยังดี เอาเบิ่งเอา นี่แหละตามราคาตามสภาพนี่แหละพี่น้อง คันใหญ่กว่านี้ก็สิบ่ได้ราคานี่ แม่ลูกลูกตัวแม่ กว้างหางช่วงท้าย นะครับ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผม แบบราคาย่อมเยา นี่ครับสูงประมาณ125เอา ราคาเบาๆ แม่ลูกนะเบิ่งลูกสาวเนี่ยอีลาอีลาเอาวะนี่ ลูกตัวเมียหูดังโด่งดีตัวลูกสาวก็ได้ เอาเบอร์ที่ต่อไปครับ
080
080
297
297
9152
9152
เพื่อสิรินทร
อำเภอสิรินธรนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย28,000พอดีเนาะ เอาโอเคครับผมมันครับ ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง นี่ ที่เด็ดเพิ่น สายถึก เอาไปเลี้ยงไปขุนเอาราคาเป็นยังไงบ้างครับบาทนี้สายถึกเข้า เปิดราคาไว้
18,000 19,000
ตัวละ18,000กับ19,000นี่ครับรุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้ว18,000 19,000เบื้องลำโตเบื้องขาเบื้องแข้ง เตรียมโต สูงกับประมาณ115ถึง120ตัวนี้19,000
เขางาม
เขางามดีเปิดดีครับตัวนี้บุญเขาเพิ่น เฮ็ดปังงางอยู่บาดนี้ <laughs> อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจครับ18,000กับ19,000เอาร่วมกันในแห้งถือก็นี่ว่าสั่น นี่รุ่นน้อยๆครับ120นี่ล่ะความสูงเพิ่น หนาดีขาแข็งเกือบเรียบเบิ้งเอา นี่ ขาเป็นไงขา <laughs> อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจครับสายเถิก สายปันพูดบ่หรือยังไง <laughs> อ้าวโทรมาต่อรองเอามายามเมือง ยังไงบ่ล่ะ นะ <laughs> เบอร์ติดต่อไปครับ
087
087
258
258
1412
1412
ครับ จัดการ
ตักการเท่านี้ละก็จ่อ
บักยังอยู่ขายกันได้อยู่
มีหลายบักอยู่ว่าทางนี้ <laughs> อันนี้
ขายบักขายบัก
เป็นแกงแม่สาวไว้
แม่นแจ้งไม่สาว
ตัวนี้ใครหรอเรื่องไหน
บ่ท่านใครบ่จักบ่ว่าบ่ได้เสื่อง
แม่สาวแม่สาว
ฮะ
เอาราคาอะไรไหนตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ราคาห้อง30,000
30,000พอดี
แม่นทิ้งเพียงโลด
30,000เพียงๆครับ
อนาคตไกล
ห้องไว้
หนังหนาขาใหญ่เล็บบกบก
เรียบปักโบกความมาสั่นนี่ครับถ่ายเพื่อน
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เบิ่งลำตัวตัวนี้ห้องไว้เพียงๆครับ
แม่
30,000หนาดี
พูดพ่อกล้องไว้เลยแอคชั่นขนาด
โอ้ตัวนี้ก็ยัง <laughs> เอาตัวนี้ไล่
ตัวนี้ 31,500
31,500
แม่น
ตัวนี้สาวกันบ่
สาวคือกัน
โอ้
กระจกสองข้างก็มี
กระจกสองทาง <laughs> นี่ครับช่วงท้าย ลามดีพ่วงหางดี หนาดีเนาะ
แม่นนะ
โอ้เดินแว่นคนนี้แหละ
ไปสุดสวยสุดสวยยาง
ย่างโชว์ ยกนาขึ้นนี่ครับ
เอา
เดินเดิน
ยกหน้าขึ้น
เดี๋ยวเอาเบิ้งลำตัวเรียมตัวจักหน่อย
ยางมันน่ะ
หนาดี
หน้าวัดลาด
31,500กับ30,000พอดีครับมีสองตัว
รถไหล
ถ้านั้นกำลังต่อรองอยู่นี่ครับเบิ้งช่วงท้ายเพิ่น แต่ว่าพ่วงหางดีครับพ่วงหาง ช่วงท้ายนะครับพ่วงหาง ท้ายดี ใช้ได้อ่ะ
คำพูด
นี่ครับลำตัว
หาอย่างนี้ จับบ่าก็ได้เจ้ากะ นั่นข่อยบอกว่าอยากให้เบาโลด
ต่อได้บายได้บ่
ขายได้ก็ขาย ขายบ่ได้ก็ขายบ่ได้
หน้าตาขาแข็งเล็บบักบกตายแล้ววะ พอไงเรากำลังต่ออยู่ กล้วยคำกล้วยโค่นแล้ววะ
เอาดีตัว
เบิร์ด
นี่มันเห็นบ่
บอกให้บ้าไปฟังหน่อยมองได้เนี่ย
นะ นี่ดิ
เออนี่
นี่ วันมัน
ครูมันหน่อยเนาะ
ควรจับมัน แนวแบกแนวหาม
เออไว้เบื้องพ่อไว้เบื้อง
มันสิส่วนเจ้าของมันตัวมัน
เออ มันเป็นแต่เลี่ยงได้มันหนาดี
โชคลาภไป เบิ่งของบักเจมเลยอีพี่คุณนั่นล่ะ ว่าแต่ว่ามันม่านเดี๋ยวนี้
บ่
บักเจมขายงัวเพิ่นคอกอ่ะ
เบอร์โทรไว้ไอ้
064
064
767
767
4471
4471
แม่น
ห่วยไปเอากันนะสัน <laughs> เขาบอกให้ดอก
เฮ้ยนี่เขาสอดแก้วครับเนี่ยนี่
เออ
กล้วย มันเขาสอดแก้วมันสีขาวอยู่
ครับ
หายาก น่ะเห็นบ่มันบองไว้ได้
ไป เขาไปดิ
แม่นไปเขาสีขาวนี่
ครับ
มันบองไว้ กล้วยมันมีอัน อัตลักษณ์พิเศษพวกนี้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่และน้องเพียงสมิก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือ stream สดใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
หายากได้บ่